ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ ดึกนะคะ มาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าอยู่หน้าร้านนะคะ กับคุณแม่นะคะ แล้วก็คุณพ่อ
ไปกับบักขว้างเข้ากันบ่มันยังบักขว้างกับแก้วกับนั่นน่ะ
บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ ยันทุกคนเงียบเหงานะคะ มาทำคลิป เพราะว่าเราหยุดกันสามวัน ประมาณสามสี่มื้อก็สิได้ไปงานปกติแล้วค่ะพี่น้อง ปะอีขาวบ่ได้มานำติพ่อ
อื้อ
ขาวบ่ได้มานำติป๊าด
มาเขากัดมันเหยียบตายอยู่
เอ้า ผ่านเขามามันถูกกัดติ
อืมบ่มันไปหากลางคืนน่ะ
กลางคืน
มันบ่อยู่ มันบ่อยู่เรือน
ไปติดผู้สาว
แม่น
หมาลูกชายเพิ่นนะคะ หมาไปติดผู้สาวบ่กลับมาบ้านมาช่องกลับมามันเขาคาบซิด มันเป็นกับข้าวหน้าบ้านค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นของสด เป็นของของปิ้งย่างค่ะ นี่ก็เป็นหน่อไม้ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ บรรยากาศหน้าร้านค่ะพี่น้อง ใครที่ยังไม่เห็น ใครที่อยู่ในเมืองนะคะบ่ค่อยได้กลับมาบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ บ้านเฮาก็
เขายองเอา
ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
นี่บานเบิดละมึงไง หมาตัวนี้คือบักโชคกูหมามันโชคกูก็เป็นที่ละนั่งเขากัดที่แส
จักแล้วไปช่วงเนาะภาษีหู
นั่น มันก็บอกมันซึมคือบักโชคเขาหมดเลย
เมื่อกี้เขาเดี๋ยวลงกันเลยไปอ่ะมันก็หนีมาจอยแก้งคุยเบิดเขากันบาดเบิดลงเออนักเลงกับนักเลงสุดเลย
มีแกง แกงฟักทอง
โชคไปเขากัดมันเขา
แกงหน่อไม้นะคะ
ว่าเจ้าเมียไปไหนสิเบิ่งแม่เขาเบิ่งกันแม่ได้
นี่ หมกหน่อไม้ใส่
เดี๋ยวพวกหนาเขาแม่แม่
หมูนะคะ
ถ้าเขาเผลอเสร็จละ
ส่วนอันนี้เป็นต้มวัวต้มเอ็นวัวนะคะ ต้มแซ่บมีแจ่วให้พร้อม โอ้โห หลายอย่างมาก
มีหมูย่าง
แหนมบ้านเรา แต่กี้นี่จำได้ว่าซื้ออันละห้าบาท เดี๋ยวนี้สิบบาทแล้วเด้อค่ะ แต่กี้อันนี้อันละสองบาท เดี๋ยวนี้น่าจะอันละห้าบาทแล้วมั้ง
สาม
ส้มปลา ส้มปลานี่คือกินแซ่บหลายสุดหนูว่ามีส้มปลา
เจ็ดสิบเจ็ด
สวายกับส้มปลา
อาทิตย์
ชะโดนะคะ
เจ็ดเจ็ด
อร่อย แต่ว่าส้มปลาอื่นเคยกินคือกัน แต่ว่าถูกปากปันปันก็จะเป็นปลาชะโดกับปลาสวายนะคะ ส้มปลา
มันนอน
ยายก็
ป๊าด
เอ้ยตรงนั้นที่
สุดยอดมีฮอดซอยจุ๊
หน้านี้เป็นประเดี๋ยวบอกเห็น เฮ้ยเขากัดจะว่าไม่มองไว้เนาะ
มีเอายามันกินแล้วบ่แม่
โอ้ยหัวมันกินละมันเรียนมาสู่
เฮ็ดจั่งซี้
ให้มันสู่ต่อไป
มันติดผู้สาว
ถ้ายาเศร้าเราก็ไปเข้า
เอ้าไปซนหยังอีก
ของเฮาสิบ่แรง
เอาน้ำน้ำจืดบ่มีติลุง
ของเฮาขนาดมาแม่นี่มึนอยู่เนี่ยเฮา
น้ำจืดมีบ่
มึน
นี่ดิ
ตอนนี้ ตอนว่าต้องมาถึงเฮาเนี่ยมันออกประตูพวกมันโจมต้นมาแมวมันให้น้องน้อง เดี๋ยวก็เช้าเดี๋ยวก็หายไปแล้วก็ อิ่มแล้วก็อยู่ตัว
อืม เริ่มมีลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ สวัสดียายหน่อยค่ะ ไปเลือกเรียนเชิญในร้านเลยค่ะ ลูกค้า วี ไอ พี <laughs> โอ้ย มาแล้วบักอะโลมาแล้วนะคะนี่เป็นตอนเช้าเพิ่น อากาศข้าวข้าวซุปมือสิมีแบบนี้นะคะ เช้าตรู่ ค่ะพี่น้องค่ะ ที่บ้านเรา ที่บ้านเรา โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  <laughs> ฟังทางนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีข้าวโพดกับข้าว อาหารแบบ กล่องละยี่สิบบาทนะคะทุกคน นี่กล่องละยี่สิบบาทค่ะนี่ อันนี้ เป็นข้าวคลุกกะปินะคะ นี่เป็นเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยว อันนี้เป็น บะหมี่หมูแดง กะเพราไข่ดาว ไก่ป๊อบ น่องไก่ นี่เป็นหมูกรอบ หมูแดง หมูทอด มีมันหนึ่ง แล้วก็มีของหวานก็จะมีนี่ค่ะ ขนมเปียกปูนหรือเปล่า บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มักกินแนวจั่งซี้ กับข้าวละซอง กินข้าวแล้วต้องมีของหวาน อันนี้อะไรอ่ะ หลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้อง อืม ถั่วดิน ผลไม้ ปกติแม่ก็จะผลไม้มาเยอะ เอามาหลายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เอามาสองอย่าง บักนัด สับปะรด บักส้มนะคะ ก็จะมีปาท่องโก๋ น้ำเต้าหู้ โอวัลตินนะคะ บ้านเราทุกอย่าง ตั้งแต่สมัยก่อนฮอดเดี๋ยวนี้ก็คือเก่านี่ อู้ อันนี้ตาแซ่บแท้ อันนี้ อิหยังเกาะ อิหยังของหวาน ข้าว ข้าวเหนียวดำนะคะ อืม น่ากินจัง
จะน้อยพุ่น
จักหน่อยสิมีคนมา อ๋อ จะเป็นด้านในนะของแห้งค่ะพี่น้อง จะเป็นเสือกฟางพวกกะทิน้ำมันพืชของใช้ในครัวเรือนนะคะทุกท่าน นี่คือบ้านปันปันนี่เป็นขายของเบ็ดเตล็ดขายของกินของแห้งมีของใช้นิดๆหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แบบง่ายๆเล็กๆ ร้านขายของชำเล็กๆ พออยู่ได้ค่ะ ของแม่กับพ่อเพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วเดะค่ะนี่ตั้งแต่ปันปันเล็กๆ จนส่งลูกเรียนจบนะคะ เป็นขนมนะคะ ขนมเหนียว ขนมบ้านเฮานี่แนวหนูมักมัก ข้าวโขก หรือเล็บมือนางนะคะ เพิ่นก็ประกาศรายชื่อคนทำบุญแหน่ หรือว่ามื้อใดมีกิจกรรมอยู่ในหมู่บ้าน หรือว่าเป็นวันทำบุญวันสำคัญหยังจั่งซี้ค่ะ ผู้ใดทำบุญแหน่ ผู้ใดสิไปงานส่วนรวมงานของหมู่บ้านแหน่ ก็สิมีประกาศชื่อแบบนี้ จะมีแจ้งข่าวแบบนี้ทุกวันนะคะ นี่เป็นบ้านของปันปันเองนะทุกคน บ่ได้มาถ่ายโดนแล้ว ต้นไม้ใบไม้หลายๆกะ โอ้โห โดนหนอนแทะไปหมดแล้วอะ ดูดิ หนอนเต็มเลยอะ บ่ได้มาเก็บออกนะคะ นี่ ปันปันสิเว้านี่ให้ฟังพี่น้องนะคะ ปันปันสารภาพบาป ปันปันชนนั่นอ่างน้ำปลาอยู่หน้าบ้านนะคะ แตกนะคะ รถก็มีรอยแบบหนักมาก วันนี้เราเลยย้ายมาใส่กระถางใหญ่อยู่หน้าบ้าน ย้ายปลา บ่มีแนวใส่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูรอยรถนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นไงล่ะคะ งานเขาน่ะ เป็นไงคะนี่ นี่ โอ้โห แม่เจ้า สะลึมสะลือ ง่วงนอนแล้วนะคะ ออกมาช่วงดึกๆ ตอนที่จะไป ตอนที่จะไปอะนะ นัดประชุมอิหยังสักอย่างนี่แหละ มื้อนั้น ว่าดอกไม้ ดอกมะลิ บ่มีหยังเฮ็ดค่ะพี่น้องอยากมาให้เบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านนะคะเพราะว่าตื่นเช้ามาก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนหลายสิตื่นมาเช้าตื่นมาห่าหนึ่งมา เพราะเรากำลังวุ่นวายเขากำลังอันนี้อยู่หนูก็สิมาช่วยช่วงนี้
อ้าวจะไปปิ้งเอาเองให้มันไหม้รวด
คนจาน นะคะ สุกแล้ว คราวเดียวสุก เอ้อ หิวบ่ หิวบ่ หมาผู้ใหญ่บ้าน นี่ได้ปลาไปปิ้งแล้วยาย ได้ปลาไปปิ้งแล้ว
ไปลาบจ้ะหนู
ปลาเอาไปปิ้งเองตอนนี้บ่ได้ซื้อแบบสุก
บ่ ถ่าที่ข้านถ่า
บ่ทันใจติ
อัน แม่ค้า
บ่
สาโพดว่า
ช้าโพดพ่อค้าย่าง
ค่ะที่ดี
เออ
ช้าโพด
ลูกค้าที่ดี
พ่อค้ากันจังไดบุเฮ็ดแล้วอะไรแน่งงงักงงงักอยู่บ่ทันใจ
ให้หนายายจันแน่พี่น้องทั้งที่สะเกียดเท่าไหร่
พี่น้องทางศรีสะเกษหลายแม่นบ่จ้ายายจัน
โอ้ยเยอะแยะเลย
ยายจันบ้านน้ำเที่ยงหมู่แปดตำบลหนองกรุงสวรรค์พี่น้อง
อ่า อ่า
ฝากความคิดฮอดทางพี่น้องศรีสะเกษบ่ค่ะ
ฝาก ความขึ้นหอดทางสีเกตแน่เด้อเป็นได้น้ำท่วมบ่น้อ ทางพี่คันแท้เบิดแล้ว
<laughs>
มีแต่น้ำให้กินน้ำเลยเด้อข่าว
พี่น้องทั้งบ้านใดบอกเพิ่น
บ้านไหนค่ะ
ฮะ
ทางบ้านไหนแหน่ซุมพี่น้องชื่อว่าจั่งใด่
อาบ้านยางใหญ่อำเภอราศีสไลยจ้า
โอ้ เอาเอา
น้ำท่วมโกสมพิสัยเห็นแต่คอกับหัว
เอาฝากไปทางพี่น้องทางศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้องทางพี่ เพิ่นบอกว่าคันแท้บ่เหลือแล้วเพิ่นว่า ปางหม้องก็บ่ท่วม
บ่เหลือหอดต้นเขา เขาก็บ่เหลือ
เอาก็ปล่อยปลาลงเลี้ยงเลย
ฮะ
ปล่อยปลาลงเลี้ยงเลยปลาหมอคางดำ
ปลา เออปลาหมอข้างดำบ่เอามันกินปลาหน่อยเบิด
<laughs>
มันบ่เหลือเลย
กับปลานิ
มานานเนี่ย
ผมมาเดิน บ่ไหว
ไล่สดเพิ่นน่ะบ่ได้เข้ากล้องว่ะ
ปลากินของมีประโยชน์ป่ะ
ไม่หาเนาะ
<laughs>
บำรุงตัว เออหาผู้บำรุงมันตายตัวคน
มาแล้วค่ะลูกค้าเริ่มทยอยมาเรื่อยๆแล้วค่ะ
ปีบ่ถูก มันจะหลับเลยแม่
มาแล้วคุณยาย
จ้า
เรียนเชิญด้านในเลยค่ะ ลูกค้าประจำตอนเช้ามันเข้าไปทำบุญที่วัดนะคะสิแวะมานี่แหละ ที่หาที่จะได้เห็นนะ มีตับมีปลา
เอานี่ไปใส่เปิ้นเนาะ
อืม เฮากันอยู่สองคน
เฮ้ย
อืม โอเคค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณานะคะ อย่าลืมผู้ใดอยู่บ้านไกลเรือนเคียงมาอุดหนุนแม่ปันปันได้ค่ะ เจ๊รุ้งหน้าวัดหรือพ่ออ้วนนะคะ อยู่บ้านน้ำเที่ยงตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ